สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งพ่อตาเราสานไซ ไซสมัยโบราณครับ
ถืกปลาดี
ซุมื้อนี้หาคนสานยากแล้วครับ ถ่ายให้เบิ่งครับ ผู้ใดสนใจ เข้ามาเบิ่งเด้อครับ อยู่บ้านเมืองเก่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ อยู่บ้านตาพันครับ หมู่ 11 ตรงข้ามกับศูนย์เด็กเล็กครับ เข้ามาแวะเบิ่งครับ ไซงามๆ ครับ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ช่องพี่บอสน้องวาเลน สั่วสิได้แต่ละหลังครับ สองมื้อสามมื้อ หลังละ 250 300 ครับ หลังใหญ่ก็ 300 เพิ่นมาซื้อก็เทิงต่อเทิงขอ
อยู่เด้อ นี่ก็บอก โอ้ย
นี่ครับ เราสานไว้แล้ว แล้วเป็นหลังแล้วครับ รุ่นนี้น่าสิประมาณ 200 หรือ 300 นี่แหละครับ งามงามครับ สวย งามอยู่ครับ ดูล่ะ พร้อมครับ งามเลยครับ นี่ก็เหลาคันเบ็ดนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อครับ ครับ ยังอีกหลายอยู่ป่ะ โอ้
น้อยเขาก็มาเอาให้มัน
จักหน่อยร้านค้าก็มาเอาไปขายแล้วครับ เหมาไปเบิดเลย แต่ละชุด แต่ละชุด